แบบ
อ๋อที่จิ้นน่ะเหรอไม่ว่าค่ะ
คอนเทนต์เออ แล้วพอพอเห็นแพทริกแล้วเขาว่าไงบ้าง
ไม่ว่า
ชอบแพทริกป่ะ
ไม่รู้อ่ะต้องไปถาม
แพทริกปวริศรักจริง อ้อนอยากเจอพ่อแม่เบสแล้ว งานนี้เบสจะพาเข้าบ้านหรือไม่ ล่าสุดหนุ่มแพทริกปวริศได้พาสาวเบสรักวนีคำสิงห์ไปเดท พร้อมกับลูกชายอย่างน้องวาก้า ซึ่งเป็นลูกรักเชื่อมใจทั้งสองคนของมามีปาปีไว้อย่างแน่น ซึ่งงานนี้ก็มีโมเมนต์ที่หนุ่มแพทริกได้ถามว่าพ่อแม่ของสาวเบสชอบไหมที่จิ้นกับหนุ่มแพทริก ซึ่งงานนี้สาวเบสก็ตอบเอาใจหนุ่มแพทริกสุดๆว่าไม่ว่าค่ะ พร้อมกับบอกอีกว่าไม่รู้ต้องลองไปถามเอง เพราะหนูก็ยังไม่ได้ถามว่าชอบหรือไม่ชอบเรื่องจิ้นอะไรแบบนี้ แหมหนุ่มแพทริกขาจะพูดว่าขอไปไหว้พ่อแม่ก็ไม่ติดนะคะ ไม่ต้องทำเป็นมาหลอกถามว่าพ่อแม่ชอบไหม เพราะมั่นใจค่ะว่าถ้าหนุ่มแพทริกได้เข้าบ้านสาวเบสแล้วยังไงยังไงคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องตามใจสาวเบสอย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่อ้อยที่ตอนนี้เป็นด้อมอันดับหนึ่งของคู่นี้ไปแล้ว เพราะมักจะชงสาวเบสกับหนุ่มแพทริกอยู่บ่อยครั้ง เหมือนช่วงที่ผ่านมาก็ยังหาข้อเสนอดีๆให้กับหนุ่มแพทริกได้ไปลอยกระทงกับสาวเบส แต่สุดท้ายทุกอย่างไม่สะดวกและเกิดดราม่าแบบที่เห็น ฉะนั้นหวังว่าทุกคนจะร่วมกันมาทำให้ฝันของหนุ่มแพทริกเป็นจริงนะคะ ช่วยไปเม้นให้สาวเบสพาหนุ่มแพทริกไปเจอคุณพ่อคุณแม่สักที มั่นใจค่ะว่าความชัดเจนและจริงใจของหนุ่มแพทริกจะทำให้ทุกคนหลงรักได้อย่างง่ายดายนั่นเองค่ะ แบบที่สาวเบสเองก็ยังเปิดใจให้หนุ่มแพทริกเข้ามาจีบได้อย่างชัดเจน รวมไปถึงหนุ่มคนอื่นก็แทบจะไม่เข้ามา เพราะโปรไฟล์ของหนุ่มแพทริกดีมากๆอีกด้วยนั่นเองค่ะ ทั้งหล่อขาวออร่ารวยรวมไปถึงเป็นรุ่นพี่ซึ่งตรงสเปคกับสาวเบสทุกอย่าง ฉะนั้นทุกคนค่ะ คู่นี้เหมาะสมกันเป็นอันดับหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปวริศ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ